ท้ามันแข่งกินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่เลยพี่เดียว เพื่อศักดิ์ศรีของชาวลำลูกกา
หยี กินตะกะตะกามรับไม่ได้
คุณนายจุ๋มไฮโซเจ้าของตลาดลำลูกกา ขึ้นชื่อเรื่องขี้งก ขี้เหนียว แล้วก็โลภ
สองชามนี้ถ้ากินไม่หมดค่าปรับเกือบพันเลยนะ
ทำยังไงดีล่ะคะ
Lovely Family TV
ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์น่องไก่เติมได้ไม่อั้นเลยลูก
หืมหอมมาก
ลุงใส่ได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่
ไม่อั้นด้วยเหรอลุง
ใช่ เต็มที่เลยลูก
หุย บีมลุย
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
ลุงบอกเต็มที่เลยบีม
แต่ถ้ากินไม่หมด ขีดละสองร้อยนะ
โหลุง อย่างแพงอ่ะ เดี๋ยวว่าง
ลุงขายถ้วยละห้าสิบบาท กำไรก็ไม่ได้เยอะ ถ้าหนูกินทิ้งกินขว้าง ลุงก็เจ๊งนะสิ
ลุง ลุงขายบุฟเฟ่ถ้วยละห้าสิบบาท ลุงจะได้กำไรเหรอ
กำไรมันอาจจะไม่ได้เยอะ แต่เวลาเห็นลูกค้ากินอิ่มและมีความสุข ลุงก็มีความสุข แบบที่เขาเรียกว่าความสุขทางใจนะลูก
จ้าลุง เดี๋ยวเอาน้องมาด้วย
อ้าว มาลูกมาก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์น่องไก่ไม่อั้นเลยลูก
ค่ะลุง ไปที่รัก กินก๋วยเตี๋ยวไก่กัน
ไป
เสียงออมนี่
พี่เดี่ยว นั่นแฟนเก่าพี่เดี่ยวนี่
ออม พาแฟนใหม่มาเยอะใช่เหรอ
เปล่าสักหน่อย ฉันกับแฟนก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่เหมือนกัน อย่ามาหาเรื่องเลยเดี่ยว
แต่ฉันอยากมีเรื่อง
เอ้ยหนู อย่ามีเรื่องกันเลยลูก นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะ ไม่ใช่เวทีมวย
ก็ได้ลุง เห็นแก่ลุงนะ ไม่งั้นแกยับแน่
พี่เดียว
What darling
อย่าไปยอมมัน ท้ามันแข่งกินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่เลยพี่เดียว
อะอะไรนะบีม
เพื่อศักดิ์ศรีของชาวลำลูกกา พี่เดียวต้องชนะมันให้ได้นะ
เออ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  ก็ได้
ขอโทษนะครับ เราต่างคนต่างทานดีกว่า เอาแค่พออิ่ม ไม่ต้องมาแข่งขันกันหรอก
กลัวเหรอ อ๋อ ดูแฟนใหม่เธอดิ ป๊อตป๊อตถ้ากระจอกขนาดนี้นะ ไปนุ่งผ้าถุงดีกว่า
อุ๊ย หัวเหม่งถ้ามันใส่กระโปรง มันจะเหมือนตัวอะไรนะพี่เดียว
น่าจะเหมือนแมงกุดจี
เฮ้ย
โห เยอะแบบนี้ชนะแน่เลยพี่เดียว
ก็ไม่รู้สินะ ติดตามชมตอนต่อไป
ไหวเปล่าที่รัก
ชิวๆ
พี่เดียว
ไม่ไหวแล้วบีม
หยี กินตะกะตะกามรับไม่ได้
เฮ้ย นี่นี่มัน
ไปกันเถอะทอง
ค่ะคุณนาย
ถ้วยละเท่าไหร่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่
ถ้วยละห้าสิบบาทครับ เอากี่ถ้วยครับ
เธอเอาไหมทอง
เอาค่ะ
งั้นเอามาสองถ้วย
ได้ครับ
นี่ก็น่ากินนี่ก็น่ากิน
ลุง ถ้าหนูกินไม่หมดห่อกลับบ้านได้ไหมคะ
ไม่ได้ลูก ถ้าทานไม่หมด ลุงปรับขีดละสองร้อย
โห จะปรับเอารวยเลยหรือไง
ถ้าไม่อยากโดนปรับก็ตักแค่พออิ่มก็พอครับ
อย่าทองตักไปเยอะๆนะตักเผื่อฉันด้วย
ค่ะ
กระเพาะฉันใหญ่พื้นที่รับอาหารฉันเยอะ
ค่ะ
นี่นี่นี่อุ้ย
นี่ค่ะเอาไปอีกค่ะคุณนาย
เธอเอาไปด้วยนี่นี่นี่ เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยตีนไก่ด้วยตีนไก่ฉันชอบแท้เร็วเร็ว
ได้ค่ะ
ตักเลยตักเลยเอาให้หมดเอาให้หมด นี่ เอาน่องด้วยยกมาเลยยกมาเลย
ได้ค่ะคุณนาย
โอ้โห อะไรกันเนี่ย
แน่ใจเหรอนะว่าคนกิน
เอาเลยเอาเลยเอาเร็วเอาให้หมดตักตักอืม
ได้ค่ะคุณนายนี่ค่ะ
อืม
ตักไปเยอะขนาดนี้จะทานหมดเหรอครับ
หมดอยู่แล้วละอย่างก็เพราะฉันใหญ่กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ <laughs> เอาอีกเอาอีก
เขาเป็นใครเหรอที่รัก
คุณนายจุ ไฮโซเจ้าของตลาดลำลูกกา ขึ้นชื่อเรื่องขี้งก ขี้เหนียว แล้วก็โลภ
เฮ้ยเท่ากันเลย เอาชน
โอ้ย บีม ปรมาจารย์
กินแบบนี้สงสารลุงเขาเลยเนาะ
อืม ใช่ ลุง คิดตังค์ด้วยครับ
อ๋อ ได้ลูก สองชามร้อยหนึ่งลูก
สแกนนะลุง
ได้ได้
ที่รัก ไปเติมไหม
มันหมดแล้ว จะเอาที่ไหนเติมล่ะ
แป๊บนะลุง มือถือมันไม่มีสัญญาณ
ได้ลูก ไม่เป็นไร
ทอง เอาน้องไก่ฉันไป ฉันตักมาเผื่อเธอ
เรื่องอะไรอะคุณนาย ของหนูหนูยังกินไม่หมดเลย คุณนายเอาไหมเนี่ยยังไม่ได้กินเลย
ไม่เอา
เข้าไหมลุง
เข้าแล้วขอบใจมาก
ลุง คิดตังค์ด้วยค่ะ
สองชามหนึ่งร้อยบาท ทานหมดแบบนี้แหละดีแล้ว จะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับ
ทอง สองชามนี้ถ้ากินไม่หมด ค่าปรับเกือบพันเลยนะ
โหคุณนาย เรากินกันไม่หมดอยู่แล้ว ทำยังไงดีล่ะคะ
สแกนนะลุง
ได้ได้
ทอง เอากระเป๋าเธอมา
ทำไมอะคะคุณนาย
ฉันจะเทก๋วยเตี๋ยวใส่
อุ้ยไม่เอาค่ะ กระเป๋าหนูแพง
บอกให้เอามา
ไม่เอาค่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย เอาของฉันก็ได้
คุณนาย
ทอง เอาพัดบัง
ได้ค่ะได้ค่ะ
บังดีๆอะ เอาของเธอด้วย บังไว้บังไว้บังไว้ โอเค
ไปที่รัก
ไป
ไปลูกทอง
ลุงนี่นะร้อยหนึ่ง
ขอบคุณครับ เอ๊ะทานหมดกระดูกก็ไม่เหลือเลยเหรอครับ
อ๋อลุงพอดีคุณนายหนูชอบทานกระดูก ไปแล้วค่ะคุณนาย
พี่เดี่ยวไป
ไป
รู้แล้วรู้แล้วกำลังรีบ
ไอ้ไรนี่เป่าห่อก๋วยเตี๋ยว
ทำไมทำแบบนี้ล่ะครับโลภไม่เผื่อแผ่คนอื่นพอทานไม่หมด กลัวโดนปรับ ถึงกับเหลี่ยมจัด
ฉันขอโทษ
ลุง แจ้งตำรวจเลยค่ะ
ตำรวจเหรอ ฉันไม่เกี่ยวนะ
จะไปไหนหยุดนะ
อย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะฉันขอร้องฉันขอร้องแหละ
ทีนี้เรามาทำเป็นกลัว ลุงแจ้งตำรวจเลยดีกว่า
ลุงไม่แจ้งตำรวจหรอก ลุงมีวิธีแก้เผ็ดที่ดีกว่านี้
ของมันตกแล้วอ่ะ ให้ทานจริงๆเหรอ
ถ้าไม่ทานผมก็คงต้องแจ้งตำรวจนะครับ หรือจะให้แจ้งตำรวจ
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
กินแล้ว เร็วกินกัน
สู้ๆปั๊บ ปั๊บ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 ปั๊บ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 
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน